ส่วนนี้ก็คือด้านหน้าเครื่องนะ แผงอินเตอร์จะอยู่ด้านหน้าสุดนะ ถัดต่อไปอันนี้คือแผงแอร์นะแล้วก็ถัดต่อไปอีกแผงคือแผงหม้อน้ำนะมันจะเรียงกันอยู่อย่างนี้แผงอินเตอร์อยู่ด้านหน้าสุดแผงต่อไปแผงแอร์แผงต่อไปคือแผงหม้อน้ำนะการจัดเรียงแผงต่างๆที่ด้านหน้าเครื่องของ Ford Ranger แล้วก็ Mazda BT50 Pro นะฮะจำไว้ว่าแผงหน้าสุดคือแผงอินเตอร์แผงกลางคือแผงแอร์ส่วนแผงสุดท้ายตรงนี้คือแผงหม้อน้ำนะมันจะเรียงกันอยู่อย่างนี้ถ้า ท่านใดนะ วิ่งวิ่งอยู่เกิดมีไฟเครื่องยนต์โชว์มีไฟรูปเฟืองไฟรูปประแจโชว์นะก็หลักๆให้มาดูที่แผงด้านหน้านี้ก่อนนะว่ามันแตกมันรั่วเหมือนแบบนี้ไหมเนี่ยมันระเบิดออกมาแบบนี้ไหมนะบวมๆแบบนี้ไหมกับ2ดูที่ท่ออินเตอร์บนนะว่ามีรอยรั่วหรือเปล่านะเพราะไอ้ท่อเนี้ยมันก็มาเชื่อมต่อกับไอ้เขาควายตรง แผงอินเตอร์นี่แหละนะฮะเนี่ยมันจะมาเชื่อมกันอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเขามันจะมาสวมเข้าที่ท่ออินเตอร์บนแบบนี้นะฮะท่ออินเตอร์บนนี้ถ้าแตกถ้ารั่วก็ทำให้ไฟเครื่องยนต์โชว์ ไฟรูปเฟืองไฟรูปประแจโชว์เหมือนกันก็เปรียบเหมือนว่าแผงนี้รั่วเหมือนกันเพราะมันเป็นระบบเดียวกันมันเชื่อมต่อกันเลยนะฮะมันเชื่อมต่อกันไม่ว่าจะรั่วที่แผงก็ไฟโชว์จะรั่วที่ท่ออินเตอร์ก็ไฟโชว์นะฮะเพราะมันเชื่อมต่อเข้าหากันนะครับผม เดี๋ยวเราจะนำตัวแผงอินเตอร์ตัวใหม่นะลูกใหม่นี้เข้าไปติดตั้งนะที่ตัวรถกันนะใส่แทนของเดิมนะคือตำแหน่งเดิมทุกอย่างนะตำแหน่งเดิมทุกอย่างเลยนะไม่ต้องมีการดัดแปลงแก้ไขตรงรุ่นนะใช้คำว่าตรงรุ่นนะ ตรงรุ่นเลยนะ ไม่ต้องมีการดัดแปลงแก้ไขนะใส่แทนของเดิมติดรถนี้ได้เลยนะอันนี้เป็นของเดิมติดรถนี่ มันระเบิดมันระเบิดเห็นไหมฮะโบเลยนะฮะ เนี่ยโบเลยนะเห็นไหมมันเป็นร่องเนี่ยมันเป็นร่องปกติมันจะต้องชิดๆแบบนี้เห็นไหมมันต้องชิดแบบนี้แต่นี่มันคือระเบิดไปแล้วเนี่ยมันก็เลยอ้าเป็นร่องแบบนี้นะฮะนี่ อันนี้เขาเรียกว่าแผงอินเตอร์ระเบิดนะแผงอินเตอร์ระเบิดแผงอินเตอร์รั่วเนี่ยพออากาศมันรั่วออกมันก็เลยทำให้เซ็นเซอร์จับค่าอากาศ ว่าไหลเร็วจนเกินไปปุ๊บไฟมันก็จะเด้ง ไฟเครื่องยนต์ก็จะเด้งไฟประแจไฟเฟืองเด้งปุ๊บแล้วรถมันจะเข้า safe mode รถมันจะวิ่งตื้อๆเลยนะมันจะเข้า safe mode เพื่อป้องกันความเสียหายของเครื่องยนต์นั่นเองนะเขาจะตัดเข้า safe mode เลยนะครับผมเวลาแผงอินเตอร์แตกท่ออินเตอร์แตกก็จะมีแผงในที่แตกแล้วก็ตัวท่ออินเตอร์บนในที่แตกนะสองอันนี้ไม่รู้ว่าอันไหนจะแตกก่อนนะณวันนี้แผงแตกไปแล้วอนาคต ก็ต้องเป็นไอ้เจ้าท่ออินเตอร์บนแหละที่จะแตกตามนะฮะ จะแตกตามเดี๋ยวเข้าหน้า ถ้าแตกอีกก็เปลี่ยนเป็นงานโลหะไปเลยเป็นอลูมิเนียมแบบนี้ไปเลยนะฮะ